เขาหมดติดเลยหลอกเด้อผู้บริวมอนไหมหม,หม,หมอนอ่ะสบายดีสบายดีเด้อวันนี้ฝวามาเที่ยวใส่สมบุญนะวันนี้นะอุ้ยตายวันนี้ไม่เวินมาเที่ยวใส่สมบุญมาเวียกเนาะมาประสมน้องดิน้องด้าบ่ได้มามาคนเดียว ที่ายบรรยากาศอากาศหนาวๆให้เบิ้องอู้หนาวลายอยู่พี่นะ,นะบ้านผักหากมาหอดบ้านผักเนาะอากาศหนาวแห้งไปซอกินข้าวเลยเองนะ,ะ,ะปิดผัดปิดนี่หุ่นไห้ไฟอี่กอลัดข้าหานเขาเลยวะ <laughs> ขอรัดเข้าหานเ้ยที โอ้หางหามเนาะถวยบวงเลาะบางกอนมือสีโอ้หันเวียดนามพี่น้องเวียดนามโอหาซส้อแลวนี่จือแล้วมาซื้อท่องันรองเท้าอยู่นี่แหละ <laughs> sự <Sẽ> cần nào <laughs> nào lại sự cần nào ô tớ đạt thở cái nhảy nó thế thế เกงวะมักเกียงว่ะนี่มักล้อปุ๊มีมักลอดเดยมักลอดสึงันไม่เอามมักลอดุกเลยเนี่นี่เาะั่งหลายแบกสิบพันเพราะมีมักลอดสุกงเฮาละห้ากระโดด ไปเคียวยังห้องตัวสิห้านี่ก็แซบไหนแก้วตัวสินี่แซบว่านั่นตีโอ้ยเจ้าอยู่ห้องเดียวเจ้ากระโลเดียวอหละเจ้าเ่าวพี่เสือสองหัวกละโลไปกินฮะไปจะไปนั้นเลยวะ๋ยวเอาเลือกให้เราตีเลือกซะ Đây về trong bể bể hay kia không Ừ, rung nưng rồi đấy. Đây nào, kép lạc, lạc ăn một nào đây nào, nào rồi đấy. Bò nữa. Cửa lên 1 khít เออคซื้คอคนใดตัวมีส่วนสีทองดีโลสซีมา,ามักลอดแล้วว่าสุกแล้วน้องเฮาแล้วว่าห่าก็เป็นดอกเนี่ยมักลอดทุกคนเอ้ยมักลอดบ้านเพิ่นสุกละมักลอดบ้านห่าห่าก็ดอกเขียนแสดงเรานะ ส่วนตัวใดส่วนอย่างคนมาน่ะเนี่ยยงดียังได้จักมาบอเที่ยวผฟูหัวโลนบอดีนั่นพี่น้องเอฟซีทุกคนเนาะถ้าไผ่ยักมากับมาลินได้เด้องามลายเดี๋ยวมาทานพูดเท้าพ่นว่าเนาะประตูนพำ่นว่าทาน ้าแต่ว่าเขตงงาต้องย่างขึ้นเลยดู<ต>็นบ่สูงๆไมนว่าย่างเอาประมาณสิบนาทีกห็หอดมาสั่งเจลสามเลียมจอมพุน่นเนาะแต่ว่าเนืเ่องจากว่าไม่เวิร์นี่มีเวลาน้อยเนาะก็เลยบได้ขึ้นไปไม่เวิร์นมาประสมเนาะมาเวียกก็เลยฮอนาเพิ่นผ่ามาลินโอ้เป็นบุญตาที่ได้มาเห็นเ้อฟูงฮอลโลนี่ครั้งแรกในชีวิตเนาะไม่เวิร์นก็เกิดอยู่อยู่ใส่สมบูรณ์นี่แต่ว่าก็บ่เคยมาจากเทือเนาะ เห็นว่าอายุ39ปียังได้มาสมควรเหียวกาสสิผาน้องบีมน้องด้ามาลินเนาะฮะ,ฮะหาอฟสีอยากมาลินกันมาเที่ยวใดเนาะภูหัวโลนแข่งใส่สมบูรณ์งามลายเด้อบ่มีต้นไม้เนะาะอู้สมวมาภูส้มว่าภูหัวโลนเนาะบ่มีกกไม้เลยหัวโลนแท้ๆได้ี่นนะ มว่าบนอาเสื้อเนาะเป็นผู้แล้วก็บูมีต้นไม้นาะเดี๋ยวมาสัมผัสตัวจริงเชียงหูอุ้ยองงามป้าพี่เด้อไอดีไม่ได้ผู้อรวโลนละ แม่ได้มาแล้วเด้อพู่งหัวโล้นนะดิมด้ย<ล>ักมาบบดิมด้ว้าวงามเลยครั้งแรกในชีวิตมาพุ่งหัวโลน้นเออครั้งแรกคือกัน,น,นงามแห่งเด้อทุกคน<ล>เด้อพู่งหัวโล้นเนะาะครั้งแรกนี่ลดขึ้นประหอดพุ่นเลย ั้งแรกที่ไม่เบิดได้มาเป็นบุญตาเป็นวัดสนาสุงทรงที่ได้มาเที่ยวภูหัวโลนเราคิดว่าเป็นภูหัวโลนกับภูเบี้ยไปทางเดียวกันบ่แม,ม,ม่นเนาะโอ้บ่ได้ทนทางไปเห็นมะโอภูเบี้ยไปพุนเนาะโอ้นี่คิดน้องเราคิดว่าภูเบี้ยกับภูหัวโลนนี่มาทางเดียวกันละบ่แม,มนน่นเนาะ นาพันใจดีพันพามาเนี่ยรถพันเองเนาะพันพามาอู้ขันแมนน่นเนาะขันแม่นมีเวลาคือแล้วว่าไปย่างไปจอมุมนงก็จะแห้งคักเนาะหมอกบรรยากาศอ่านว่าได้เห็นคิงของไงเห็นว่าลิงยักษ์เหรนจับภาพ จะพาพมึงดูละตีมึงดูเห็นคิงคองเ <laughs> จ้าภาไปมึงดูเห็นคิงคองใหญ่นะถ่ายผู้ภาพรวมดูเป็นที่ระลึกเออรวมสามคนก้องหนะ้า <ma id> ไปไปฮอดเวลากลับแล้วโอ้ยมีเวลาลาอู้หุ่นเขาย่างพุน่นเลยเออแม่นเทก็เขาชิย่างไปบ่นเขาว่าขนาดละตี เนาะแต่ว่าเขานี้บุยเวลาเขาหอดเวลาไปแล้วมันี้ประผสมละฮัลเละกะล้นแต่อันจำพวกอยู่นี่แหละต่อไปอ้อมไปก็เป็นผูกกับมีป้าแต่เขาว่างงว่าอันเป็นอย่างว่าล้นแต่อยู่นี่มันเป็นอีแยังเนาะเขาใจอมีต้นไม้มีแต่หญ้าเนาะทุกคนไปหญ้าแต่ว่าขันมายามนึงวันคือสีเขียวงามเนาะมายาม เลงกำลังลงได้แบบนี้นะเมื่อกี้ขึ้นทันบนท้ายครับก็คนแถวโบเก่งห้ามหมาเด้ดอรถไฟ่โบร้อยนี่ไม่ใช่ แม่ลูกแม่ลูกหรอฮัลโหลมันสามเร ah. ี่ยมไม่อย่างลูกมันสูงกว่าผูเลยฮะอ่าสุท้ายเส้นทางเบอร์มัวร์บันซั้นทำไรเนาะมันเป็นโฟร์วินเดอร์พี่น้องได้จะไปขึ้นมาได้เด้วย มาหากรบหนาเสื้อผูดฮะโลนไม่มาสิโลดแล้วบุยต้นไม้ตน้ตนไม้เป็นพนนอื่นพันมีเน,ะนาะาหอมสันแล้วกับทางเสี้ยวสียยก เหยียดไว้คพูดนึงเนาะค่อยไ,ไ,นนออไ,ปไปเนาะนะปูนะโอะ้โอโอส่สมนดลงเน่ยอนเปารนี่เนะบัดลงมาอ้อนจะเป็นมี่ต้นไม่ขึ้นไปเทิงเัินล้ลนเลยเนาะ เป็นป้าอมม่ทางนะทุกคนเลยไปตีเอว ไปกัเป็นคิงคองนะเรากัเได้เอาลายหาผ่านรถรถกขไม่ได้เอาหรอกขันแม่นเหล่าเท้นรอะ เปช่วย <laughs> สองไปขีดของสองไหมลูกน,น, <laughs> น,น้น้อยกับบีนนบุญได้มาเห็นแรงในชีวิตขงฮัวสามสิบเก้าปียังไงมาเห็นเกิดยูนิลา่า <laughs> <laughs> เกิดยูนิล่าได้เหรอ บได้มาหอดใส่<อ>เกิดอีพีและใส่สมบุญนี่มาซองเทือนี้หดโลนโลนกับลนคักเทได้ปั่นตัดผม